สุดหล่อท่านนี้เขาอยู่นางลือชัยนาทเขาอยากได้ผานไถนา6ใบมาไถลดต้นทุนและก็ลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะท้ายก็ต้องจัดไปหนึ่งชุดใจไม่ไหวฮ่าฮ่าฮ่า
ที่ เล่น ท้าย วันนี้
คาดว่าจะเจองานโหดนิดหน่อยก็พอได้ใช้กำลังเกี่ยวที่ทุกคนถามถึงนี้เรามาเจออีกแล้วนะแรกของเราคือปรับให้สุดเกี้ยวนั่นหมายถึงต้องปรับถาดให้ถึงดินไถไปไถมาแบบไม่ต้องคาดหวังเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ว่ากันไปไถให้ผ่านลงคมก้อนตอซังไถไม่ยากวันนี้เจอนาดินเหนียวค่อนข้างโล่งไถนา6ใบของเราสำหรับทางเลือกสำหรับนาที่มีน้ำเท่านั้นไม่ต้องเยอะถ้ามีฟางต้องหมักทิ้งไว้
รถ นี้ นะ นั่น ไถ ไถ อา หัน หอ น้ำ
20-30 วันลูกค้ามีวิธีการจัดการแบบอื่นก็ได้ไถนา6ใบของเราราคาอยู่ที่
หรือ ไถ
18,000 บาทก็จะมีแถมล่มแถมล้อแถมแก้วเก็บความเย็นมีระบบ
ก็ มี
safety ให้ด้วยนะกันคูนกันตกไว้ด้านหลังเหล็กกันพาดขาไปโดนผ่านบอกได้คำเดียวว่าปลอดภัยสุดๆใช้ได้กับเครื่องตั้งแต่110แรงถึง155เครื่องเล็กเครื่องใหญ่ใช้ได้หมดถ้านาตอซังลักษณะนี้เราต้องไถรอบแรกให้ตอซังหลุมๆก็แอดมินจะเร่งคลิปให้ไวขึ้นนะคะเพราะว่าลูกค้าจะได้ดูทุกคลิปและทุกวินาทีในการไถปรับรอบแรกไม่ต้องให้เข้าลึกมากเราต้องไถให้หน้าดินช้ำลงไปก่อนแต่ละใบของเราทำมาไม่เท่ากันมีใบกลางไว้ไถข้างไว้เก็บริมเราต้องปรับให้ใช้ได้สำหรับเครื่องเล็กและเครื่องใหญ่ไม่หนักเครื่องไถนาของเราสามารถเอาไปไถดินดิบๆได้ไม่ต้องเอารถมาปั่นหรือจะเอาไปไถล่อข้าวดีดก็คือดีมากๆแต่ละครั้งที่เราออกส่งงานเราก็จะลุ้นสุดๆวันนี้เราจะเจอนาแบบไหนดินแบบไหนรีวิวผานไถนาของเราไม่มีหน้าม้าใดๆงานลูกค้าจริงไถจริงงานที่ให้ลูกค้าชมจะประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้ออู่ไม่มีตัวแทนจำหน่ายทำเอง
อี หญิง บอก ใช้ ห้า แอด เรา จัด เรา ผ่าน โดย เอา อา ส่ง งาน ทาง
test เองต้องไปส่งงานเองให้ถึงมือลูกค้าลูกค้าที่สั่งผานไถนากับเราเราจะไป
ค้า
test ทดลองใช้ให้กับลูกค้าเองที่การใช้ก็เป็นสิ่งสำคัญช่างจะไปอธิบายการใช้งานให้ลูกค้าแบบละเอียดลูกค้าซื้อของเราไปต้องใช้ได้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเน้นประหยัดต้นทุนการจ้างปั้นไถเองประหยัดน้ำมันสำหรับเครื่องสูบเดียวจะไถสักกี่รอบก็ได้นี้เป็นการไถตามยาวก่อนเดี๋ยวเราจะมาไถตัดขวางไถไปเรื่อยๆขึ้นชื่อว่าผานไถนาถามว่ามีแกนไหมตอบเลยว่ามีแต่จะมีแกนมากแกนน้อยก็แล้วแต่ความสามารถของเรารถเกี่ยวเราก็ไถได้นะแต่เราต้องไถใจเย็นๆไปเรื่อยๆถ้านามีฟางก็อาจจะมีติดใบผ่านได้เป็นเรื่องปกติเราก็ยกเอา
ส่วน ซื้อ เอา อัน ไถ ขึ้น นี่ ต้อง นะ ให้ อัน
ใช้งานไม่ยากริมคันนาเราสามารถเก็บได้สุดนาแปลงนี้รู้สึกว่าน้ำน้อยไปหน่อยยิ่งไถยิ่งแห้งเราขยันไถได้หมดแหละวันนี้ค่าจ้างปั่นปลาเข้าไปไร่ละ200ถึง250 นี้ว่าเขาไม่ได้เพราะค่าน้ำมันก็แพงถ้าเรามาไถเองดีดน้ำมันดูแล้วไร่ละ1
ยิ่ง แห้ง วัน นี้ แต่ถ้า
ลิตรนี่คือไถยาวตัดขวางด้วยนะไถไปไถมาจะเละหมดแล้วช่างกำลังวนไถตัดขวางให้ชมทำคลิปให้ไวมากขึ้นเพราะเราถ่ายเกือบ
ลิตร นะ เรา
20 นาทีให้ลูกค้าดูว่าเราไถจริงทุกรอบไถได้ไม่ได้เราก็ถ่ายให้ชมเอ๊ะนี่เรามาไถนาให้ลูกค้าใช่ไหมเนี่ยไถแป๊บเดียวจะหมดอันแล้วดีขนาดนี้ต้องมีไว้ติดบ้านสักอันอะไรไม่ออกก็มาไถนาฮ่าฮ่า
อยาก แต่ อี อิน อัน
ปรับผ่านต้องปรับแค่ 1-2 เกลียวก็พอสังเกตเครื่องยนต์เราด้วยว่าจะไปไหวไหมคนอาจจะใช้เครื่องเล็กก็ตามกำลังเครื่องให้เข้ารอบแรกเหมือนรถไถใหญ่ก็เป็นไปไม่ได้ไถนา6ใบของเราสำหรับคนใจเย็นรุ่นใจร้อนนี่ไม่ได้เลยนะถ้าปรับให้เข้าลึกทีเดียวรถก็จะขย่มเดี๋ยวก็พังหมดเป็นผลงานผ่านไถนา6ใบของเราเลยนะเนี่ยแล้วของเราไถดีจริงๆสะดวกใช้งานง่ายมีปัญหาการซ่อมบำรุงไม่ยุ่งยากสามารถสั่งอะไรกับเราได้ทุกชิ้นเมื่อข้าวถูกการลดต้นทุนการเตรียมดินในการปลูกข้าวเป็นเรื่องที่สำคัญเรายิ่งประหยัดมากเท่าไหร่เราก็จะเหลือเงินมากเท่านั้นเราสามารถเอาเงินที่เราไม่ได้จ้างปั่นแล้วไปซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อพันธุ์ข้าวสั่งไปใช้หนึ่งรอบคราวเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วคำเดียวว่ายิ่งไถยิ่งเละจริงๆบางคนเน้นไถล้อเขาดีจะไถสัก
นะ อัง ไอ ไอ นะ อี ปก ไอ ตา ไอ อัน อี ทุน ได้ อิง
2-3 รอบก็ไถได้เข้ามุมคันนาก็ไม่ยากแบบง่ายๆก็คือเอาล้อย่ำมุมคันนานั่นเองเข้าชิดมุมไถสัก
อัน ล้อ
6-7 รอบอยู่แบบนั้นไถจนกว่าจะเละค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลจังหวัดไหนเราไปส่งให้ได้หมดของเราเสียเงินแล้วต้องใช้งานได้
วน ลูก ซื้อ เงินทอง
แต่ละบาทหายากซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้เสียความรู้สึกเสียเงินทางอู่สั่งแล้วได้แน่นอนแต่ต้องรอนิดหน่อยค้าท่านใดสงสัยหรืออยากปรึกษาสอบถามทางอู่ยินดีให้คำปรึกษาจะสั่งจองก็ได้นะมีมัดจำอยู่
ยาก ของ ลูก หรือ
2,000 บาททำไมต้องมีมัดจำเราต้องขึ้นตามความยาวห่างโค้งรถไถของลูกค้าลูกค้ามัดจำแล้วลูกค้าต้องวัดความยาวจากรูสลักมาถึงปลายหางพี่ช่างว่ายาวกี่เมตรก็จะขึ้นผ่านตามความยาวห่างของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่รับหรือยกเลิกที่เราขึ้นไว้ก็จะเสียหายเราไม่สามารถไปขายให้ใครได้ฉะนั้นเพื่อความสบายใจเราจึงมีมัดจำแต่ส่งงานมาก็ยังไม่มีใครหลุดมัดจำเลยแต่อยากได้เลยทั้งนั้นแต่เราทำให้ไม่ทัน
ทำ แต่ แจ้ง ฮะ อันเลิก ไอ แต่ตั้ง อี ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้สั่งกับพี่ช่างโดยตรงไม่มีตัวแทนจำหน่าย
ไอ ที่
เบอร์ 0969723031 ช่างนันวันว่างๆเบอร์เดิมเบอร์เดียวสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณลูกที่ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ
เอิน โอ้ ขา อด